จะมาบอกวิธีเนาะ เปลี่ยนยางเนาะถ้ายางเรารั่ว ก่อนอื่นเราก็ ต้องถอด น็อต ถอดยางออกมาก่อนเนาะ น็อตอะไรที่ติดๆก็ถอดออกมาให้หมด เสร็จแล้วเราก็ แกะ น็อตที่จุกลมเนาะ แกะน็อตที่จุกลม แล้วก็เราก็ต้องแกะ เสร็จแล้วเราก็แกะยางออกมาเนาะ ค่อยๆแงะเนาะค่อยๆแงะงัดไว้แล้วก็ค่อยๆแงะให้รอบๆเนาะ งัดยังไงก็ได้อย่าให้ขอบขอบยางอย่าให้ขอบ ลิงมีไอเป็นรอยเป็นอะไรเนาะ อย่าให้มันช้ำเนาะโอเคเสร็จแล้วเราก็มองหาจุดที่จะ ถอดยางออกมาเนาะ เทดึงยางออกมาให้รอบเลย แล้วก็แกะจุกลมออกมาด้วย โอเคแกะออกมาแล้ว ทีนี้เราก็แกะยางนอกออกมาด้วยเนาะจะได้เช็คดูว่ามีตะปูตำอยู่ไหมเนาะเอามือลูบๆดูเนาะโอเคถ้าเรา ตรวจพบว่ามันมีตะปงตะปูแล้วก็ถอดออกซะก่อนเนาะ อันนี้ผมตรวจแล้วไม่มีอะไรเนาะผมก็เลยใส่กลับ โอเค โอเคเราก็เอาเสร็จแล้วเราก็เอายางใหม่มา ใส่เลย มันจะให้อุปกรณ์ของมันอยู่ในถุงเนาะ แกะเริ่มต้นก็ใส่เข้าไปแล้วก็ ไขน็อตเข้าไปก่อนให้ดีต้องเติมลมสักนิดเนาะเพราะว่าบางทีมันแฟบมันใส่ยากเติมลมลมสักนิดไม่เยอะเนาะเติมลมที่ยางในสักนิดก่อน เสร็จแล้วก็กดกดยางเข้าไปเลย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ไข ไว้สักไม่รวมๆก่อนเนาะไม่เอาให้แน่นก่อนจุกรวมมันไขไว้รวมๆก่อน ก็ตรวจตรวจดูก่อนว่ามีอะไรติดติดอยู่ไหมเนาะค่อยๆแงะค่อยๆถ้าติดก็ใส่ใหม่เนาะ เสร็จแล้วก็ งัดเข้าไปเลยใช้ใช้ตีนก็ได้เหยียบๆเข้าไป มาถึงขั้นสุดท้ายแล้วงัดเข้าไปเลย โอเคให้ดีเนาะถ้าว่ามันได้ตากแดดอุ่นๆเนาะยางมันจะ มันจะทำให้เรา ไม่ว่าจะถอดเข้าถอดออกมันจะง่ายขึ้นเติมลมดูเลยครับเติมลมดูเลย โอเค เสร็จแล้วประกอบเข้าไปเลย โอเค ถอดออกมายังไงก็ใส่เข้ากลับไปเหมือนเหมือนเดิมนะครับที่เดิม โอเค ที่สำคัญก็ต้อง อ่า เบรกก็ต้องใส่มาใส่ใส่แบบไหนก็ต้องใส่กลับที่เดิม ไม่ว่าจะเป็นเบรกอะไรเงี้ยเราก็ต้องตั้งใหม่ หลังจากที่เราใส่แล้ว ก็เหมือนที่ผมบอกอะใส่ถอดออกยังไงก็ใส่ใส่กลับเข้าที่เดิม ใส่เสร็จก็ไขให้แน่น ไขให้แน่นเนาะ ไขให้แน่นโอเค นี่ก็ตรงเบรกเนาะใช้เท้าเหยียบๆดู โอเคเสร็จแล้วก็ไปลองกันเลย โอเค